อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย
โอ้75
โอ้ถ้าเกิดเป็นกองเงินกองทองคือสบายเลยใช่ไหม ทุกคน
โอ้ยกับ
ระวังตายระวังตาย ระวังโดนเบียด โอ้ยกลับกลับอย่าโลภ
อุ้ยสับสนน่ะ
ระวังโดนเบียด
400,000 500,000จะ500,000แล้ว
อย่า
เพื่อน
ไปยุ่งกับมัน
อันดับหนึ่งมันชื่อพิษ ไอ้นี่มันน่ารำคาญมาก
ไปอยู่
โอ้ยช่วยหน่อย
เบียดมันสิเบียดมันไปชนสีฟ้าสิโง่เจ๊แป้งเอาระวังระวังระวังนะกูเอากินเลยกินกินกิน
อย่า500,000 500,000 500,000
กินสิกินสิกิน
สปีดหมดว่ะ
ไม่มีคูณเหรอลูก
โอ้ถ้ามีคูณ5กับคูณ10จบเลย
ไม่มีใครมาแย่งกันเหรอแปลกจังตัดหน้ามัน
โอ้ยอย่าเข้าเขียดแดงดิลูก
เท่าไหร่แล้วตอนนี้
600,000จะ700,000แล้ว
อันดับที่
52
กิน speed ไปกินอะไรไปนะตรงนั้นน่ะ
เอ้ยอะไรนะของ
วับแบบวิบแบบคือตัวอะไร
วิบวับวิบวับไม่เห็นบงวับวิบวับ700,000ไม่มันหนัก คุณหนูได้เยอะกว่าพี่ฟีอย่าไปชนนะลูกเฮ้ยอย่าแลก เซิร์ฟเป็นไรอ่ะ
อย่าไปชนมัน
มีดูดิเซิร์ฟอ่ะ
เออใจเย็นใจเย็นอย่าบ่นอย่าบ่น
speed หนีเลย
มี speed เหรอ
โอ้โห
ไปเก็บสิ speed อะ
อยู่เลยอันนี้หนูทับอยู่ปะเนี่ย โอ้โหตัวเล็กเต็มเลยนะหนูเบื่อมันมาก จะล้อมไงอ่ะ
อยู่ของตัวเองไปนี่แหละไม่ต้องไปยุ่งกับใครเขาหรอก
เฮได้เดี๋ยวมันฆ่า ตัวใหญ่มันดีสุดเลย
ตัวเล็กมาแล้วนะระวังนะ
ว้าย
ฝึก
ว้ายกูจะ ว้าว
แหลก
แหลกอ่ะ